Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจโรธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับอัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้กันหน่อยครับพบกับภาพยนตร์ไทยสยองขวัญป่วนสุดฮาเรื่องผ้าผีบอกจาก Independent Artist Management ซึ่งจะพาผู้ชมร่วมย้อนอดีตไปไกลถึงยุค หนึ่งพัน ปี ก่อนที่จะเต็มไปด้วยเรื่องราวของวิญญาณและการออกตามหาความจริงเกี่ยวกับผ้าโบราณ ควบคู่ไปกับเรื่องราวความรักของพระนางสองยุคโดยมีสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สายฮาทั้ง ห้า คน อย่างวีวีรยา โมบายพิมรพัฒน์ น้ำหนึ่งมิลิน ปูเป้จิรดาภา และจีจี้ณัฐกุลมารับบทนำครับ เสริมทัพความฮาด้วยสามนักแสดงหนุ่มอย่างววรรณรัตน์หยินอานันท์จาก End of Love รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะ และบอสสหรัฐจากภาพยนตร์อีหล่าเอ๋ย ในส่วนของผู้กำกับรับหน้าที่โดยพี่อ้ำณัฐพงศ์ครับ ในขณะที่พี่มะเดี่ยวชูเกียรติ ผู้กำกับเจ้าของผลงานดิวไปด้วยกันนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมารับหน้าที่โปรดิวเซอร์และร่วมเขียนบทภาพยนตร์ให้กับเรื่องนี้ด้วย ก็สามารถฮาผวากันได้แล้วในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ครับเอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลดได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.